เรามาที่ทะเล
ฮัลโหล โอ้โห เหมือนทะเลไหมครับท่านผู้ชมครับเหมือนทะเลไหมฮะ นี
อันนี้จะหลอกกันเองหรือจะหลอกคุณผู้ชม
่ เหมือนทะเลเหมือนทะเลทะเลทะเลดูดูคลื่นดูคลื่นดูคลื่น
ตีเข้าฝั่งพุบพับพุบพับเลยนะคะแล้ว
คลื่นคลื่น ที่นี่คือแม่น้ำโขงนะแม่น้ำโขง เอ่อท่าน้ำตรงนี้อยู่บริเวณหน้าวัดศรีไคร
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราข้ามน้ำโขงมาว่ายน้ำมาไกล
อืม
เพื่อจะมาขึ้นที่
เดี๋ยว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 
บ้านท่าไค้นาแล
อย่าโม้มาก
ผมว่ายน้ำมาจริง ว่ายน้ำมา
สภาพนี้นะคุณว่ายคุณก็ตัดป๋อมแปมอยู่ตรงนี้คลื่นแรงมาก
กว้างมากเนาะท่านผู้ชมแม่น้ำโขงยามนี้กว้างมาก
อ่า
โอ้โห
แล้วก็แปลกมากนะคะลมเนี่ยตีมาฝั่งเราเต็มๆเลยนะคะผมกระจุยกระจายหมดเลย
อ่า นู้นฝั่งนู้นจะเห็นเรือหาปลาของชาวบ้านเขาจอดอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ค่ะ แต่ที่เรามาที่นี่เราไม่ได้มาหาปลานะคะ
อ่า เรามีภารกิจเดี๋ยวตามไปดูว่าเรามาทำอะไรที่หมู่บ้านแห่งนี้
ไปเล
ไป
ย ว่ายน้ำต่อ
อุ้ยหอมอะไรอ่ะคุณรัชนี
อืมนั่นน่ะสิ
ทำมาเราหิวข้าวเลยอ่ะอะไรนะครับ
หอมอะไรนะ
ข้าว
หอมข้าว
เฮ้ยข้าวอะไรจะหอม
อะไรมันจะหอมขนาดนั้น
ค่ะ
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหนล่ะครับข้าวหอม
นี่ไง
ไหน
นี่ไงคะ
โอ้ยเออเออกลิ่นนี้ใช่เลย
ค่ะ
โอ้ยทำไมมันหอมอย่างนี้ล่ะครับ
ค่ะ
มันเป็นข้าวอินทรีย์ค่ะ
นี่คือ
ข้าวอินทรีย์
อินทรีย์
อุ้ยข้าวดำดำ
เอา
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะชิมได้
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ไหนครับขออนุญาตครับขออนุญาต
ค่ะชิมได้ค่ะ
อือหือหอมมากคุณรัชนีดูดิ
อื ม อืมหอมแบบ
หอม
หอมหิวเลยค่ะคุณแม่
อุ้ยทำให้ทำให้เราหิวข้าวเลยอ่ะกินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
กินแต่ข้าวเหรอครับ
<laughs>
ที่บ้านนี้ไม่มีกับเลยเหรอครับ
เนี่ยเขา
ไม่มีกับอะไรสักอย่างเลยเหรอครับ
แต่น้ำปลาค่ะ
ฮะ
น้ำปลา
ปลาได้ไหมเพราะว่าข้าวเรา
มีแต่น้ำปลา
ข้าวกับน้ำปลา
ค่ะก็ได้ค่ะ
ก็อร่อย
ค่ะก็อร่อย
ค่ะ
ขอให้ข้าวอร่อยกินกับน้ำปลาก็อร่อยโอ้ยมันคือเป็นเป็นตาแบบว่าเพื่อเป็นตาลุ่ยเถอะเหรอครับคุณแม่
ค่ะ
ฮะปาดเอา
<laughs> เดี๋ยวเอาชิมดูก่อนนะ
เอากินข้าวเปล่าก็กินข้าวเปล่า
อืม
อืมดังกุ๊บกับกุ๊บกับเลยนะ
อืม
ทำไมมันกุ๊บกับกุ๊บกับอะฮะ
ค่ะ
จะนุ่มนะ
มะขามแต่เปลือกค่ะ
ค่ะ
มันมีเปลือกใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นเยื่อของข้าว
แต่ตัวนี้มันเหลือจมูกข้าวค่ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นจมูกข้าว
อืม
ค่ะ
อันนี้คือไรซ์เบอร์รี่เรามีข้าวอะไรอีกครับน่ะ
มีข้าวกล้อง
อืม
ข้าวขาว
ข้าวขาว
ข้าวกล้องข้าวขาว
แล้วก็ไรซ์เบอร์รี่มีสามอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ
ทำไมืมีเยอะจังเลยอันนี้ก็ข้าวเหรอคะข้างหลังเนี่
ม
ค่ะข้าว
ย
ข้าวค่ะ
ค่ะ
โอ้โหทำไมเยอะอย่างเงี้ยคะกินไหวเหรอคะ
ได้ไหมคะ
เราก็ทำเพื่อเราลูกค้านะคะทำส่งลูกค้า
<laughs> เอาทำขาย
อันนี้เราเป็นกลุ่มใช่ไหม
ขายค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ
ในกลุ่มค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำหน้าที่รวบรวมเอาข้าว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ของชาวบ้านหรือว่าสมาชิกมาเก็บไว้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะเห็นว่าด้านในมีแต่กระสอบข้าวเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ตรงนู้นก็เต็มค่ะ
นะครับ ฮะ
บ้านตรงนู้น
ตรงนู้นก็เก็บ
มีอีกหลายที่เก็บข้าว้ว่างั้นเถอะ
โอ
ค่ะ
เก็บไว้ทำไมทำไมไม่เอามาขายไม่เอามากินไม่อะไร
ในกลุ่ม
เขาขาย
ก็ เรามาสต็อกไว้เพื่อจะให้ขายให้พวกเออโรงพยาบาล เพราะว่าเขาต้องการข้าว
เป็นข้าวเก่า
ข้าวเก่าค่ะ
อ๋อ
แต่ข้าวใหม่เขาไม่เอา
เอา ทำไมข้าวใหม่เขาไม่เอาอ่ะโรงพยาบาล
เขาบอกว่า
มันแฉะค่ะ
คนไข้
มันมันใช้
มัน
คนไข้เขากิน
ไม่ได้มันแฉะ
แฉะ
ไม่ได้ค่ะ
มันเหนียว
อืม
โอ้เหรอฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คนไข้ต้องกินข้าวเก่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันร่อนง่ายไง
อ๋อ
แล้วโรงพยาบาลไหนที่เราทำข้าวให้เนี่ย
มุกดาหารค่ะ
อ
โอ้คือ
ืม
คือแบบ ข้าวที่ออกจากกลุ่มเราในส่วนใหญ่ไปโรงพยาบาลมุกดาหาร
ค่ะค่ะ
พอไหมครับ
อืม
พอค่ะ
โอ
โอ้แปลว่ามีมีตลาดอยู่แล้วคือทำเท่าไหร่ก็ขายได้หมด
้ ครับ
ค่ะ
มีสมาชิกกี่คนคะ
เออนาแปลงใหญ่ก็ร้อยค่ะ
เป็นร้อยเลย
อืมเป็นร้อยเหรอ
ค่ะ
โอ้แปลว่าที่นี่นี่ปลูกข้าวกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ก็จะเห็นว่าเรามีแพ็คเป็นแพ็คอย่างนี้ขายด้วยใช่ไหม
ขายค่ะ
อันนี้ยังไงคะ
แพ็คเท่าไหร่ครับแบบนี้
อันนี้หกสิบบาทค่ะ
อ่าแพ็คนี้หกสิบบาทเป็นไรซ์เบอร์รี่
อินทรีย์ด้วย
ถ้าเป็นข้าวกล้องล่ะครับ
ข้าวกล้องห้าสิบบาท
ข้าวกล้องห้าสิบบาท
อินทรีย์ด้วย
ถ้าข้าวขาวล่ะครับ
ไอ้นี่สี่สิบ
ข้าวขาวสี่สี่สิบห้าสิบหกสิบอันนี้เป็นราคาขายท้องตลาดทั่วไป
อืม หกสิบ อืม
ท่านผอครับกลุ่มนี้เนี่ยทางธกสเราให้การสนับสนุนอะไรบ้างครับ
ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจนะครับในการ รวบรวมข้าวนะครับเราก็สนับสนุนสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะครับ
อืม
ในปีที่ผ่านมานะครับเราสนับสนุนสินเชื่อไปอยู่อยู่ประมาณสองล้านบาท นะครับแต่ณปัจจุบันเนี้ยในกลุ่มมีการชำระหนี้ไปบางส่วนแล้วนะครับเหลืออยู่ประมาณประมาณล้านสามซึ่งในกลุ่มนี้กิจกรรมจริงๆก็
ค่ะ
จะเป็นในเรื่องของที่ กลุ่มเนี้ย นำ เงินทุนเนี่ยนะครับมาเพื่อรวบรวมรับซื้อข้าวจากจากสมาชิกที่เป็นปลูกอินทรีย์
อืม
เพื่อมาแปรรูปแล้วก็หลักๆของของกลุ่มนี้นะครับเขาจะส่งไปที่โรงพยาบาลมุกดาหารครับ
แล้วก็อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่เราให้กับเขาก็เป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากอยู่แล้ว
สินเชื่อ ชุมชนสร้างไทย
ต่ำมากครับก็ถ้าที่ติดปากชาวบ้านก็คือล้านละร้อย
อ
เนาะ
เออื
ม
ซึ่งซึ่งซึ่งตัวเนี้ย ก็จะเป็นดอกที่ให้ล้านละร้อยอยู่สามปี
ค่ะ
อืม
นะครับชาวบ้านก็ติดที่จริงก็คือร้อยละ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง
อืม
อือหือ
ต่อปีนะครับก็ถือว่าต่ำต่ำต่ำแล้วก็ถูกมากครับ
ค่ะถือว่าถูกมาก
คือล้านละร้อยสมมติซื้อกู้สองล้านนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยสองร้อยบาท
สอง ครับใช่ครับ
คือมันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะแล้วสินเชื่อแบบนี้มีอีกไหมครับท่านผอครับ
หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ค่ะ
เอ่อ คือ
เผื่อกลุ่มอื่นๆก็สนใจ
คือคือถามว่าในการจ่ายสินเชื่อเนี่ยเขาให้จ่ายถึงถึงหกแปดเขาสนับสนุนในการ ทำกลุ่มของชุมชนอยู่แล้วล่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับตัวที่สองเนาะโดยที่จะให้ทางชุมชนนะครับเป็นหัวขบวน
ค่ะ
เนาะในการรวบรวม
อืม
ผลผลิตจากสมาชิกต่างๆนะครับเพื่อลดต้นทุนอย่างเงี้ยธนาคารก็สนับสนุนอยู่แล้ว
ทีนี้พอขายข้าวได้เยอะๆแล้วมีเงินเยอะแล้วนะคะเอาไปฝากกับธกสก็ได้
ได้ครับได้ได้
ซึ่งตอนนี้เห็นว่ามีโชคให้ด้วยใช่ไหมคะ
ปัจจุบันธนาคารออกผลิตภัณฑ์เงินฝากประเภทสลากนะครับชุดล่าสุดก็คือสลากถุงทอง
อืม อือหือ
นะครับมีให้ฝากขั้นต่ำหน่วยละ สองพัน บาท
อืม
นะครับก็การฝากก็ก็จะมีอยู่สอง สอง สองช่องทาง
ครับ
คือหนึ่ง สามารถที่จะเดินไปฝากที่ หน้าเคาน์เตอร์ของของธนาคารได้ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านของ บี เอ ซี Mobile ของธนาคาร
อ่าผ่านแอปนะคะ
ครับ
ใช่ผ่านนะครับครับพอฝากแล้วก็คือมีโอกาสที่จะมีสิทธิ์ถูกรางวัลจาก
ถูกรางวัลไหม เยอะ
หกสิบล้านท่านผู้ชมครับ
ธนาคาร หกสิบล้านยี่สิบสี่ครั้ง
โอ้โห
ถูกแล้วถูกได้อีก
นะครับ ถูกแล้วถูกอีกถูกซ้ำ
ได้เลย
ถูก
ครับ
เลขที่หนึ่งยันเลขท้ายได้หมด
อ่า
นะครับตัวเนี้ย เนาะซึ่งซึ่งมีการออกรางวัลมามาสองงวดแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับคืองวดแรกเมื่อเดือนพฤศจิกาวันที่สิบหก
อ่า
อืม
นะครับแล้วก็เมื่อวันที่สิบหกธันวาที่ผ่านมา
อ่า
ค่ะขั้นต่ำสองพัน
อ่า มีโอกาสก็ลองไปฝากไว้นะครับ
สองพัน
สี่ห้าหน่วยก็ได้นะครับร้อยหน่วยก็ได้
อืม คุณฝากยาง
โอ้ยผมซื้อไปหมดแล้ว
โอ้
ซื้อไปหมดแล้วขอรอคิวแค่
ย
ท่านให้คิวผมแค่นั้น <laughs> ใช่ผมไปไหว้ไว้หมดแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เท่านั้นเอง
ไม่ครับคือถ้าจะถูกอะมาวันนี้ต้องมาฝากที่มุกด้วยพอเปิดอีกทีหนึ่
ครับ อ่า
<laughs> ใช่ไหม
ง ใช่ครับเพราะมาบนที่มุกไม่ใช่ครับ
กระจายไป
ได้เลยครับพอครับ
อ่ะ
เออ
แล้วผมก็
ต้องต้อง
ซื้อที่มุกจริงๆมีเงินอยู่ในธกสอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็แค่โอนที่ที่นี่แอป
ครับ แอปก็ได้ครับใช่ครับ
ค่ะผ่านแอปบี
ใช่ไหม
เอ เอซี Mobile
ครับ
ใช่ครับ
เอ
นะคะ
ใช่
อ
อ่าอันนี้เขาเรียกข้าวอะไรนะคะคุณแม่
ข้าวกล้องค่ะ
ข้าวกล้องนะคะก็คือเขาจะมีเปลือกข้าว
อันนี้คือเหมือนกับเราเตรียมไว้เนี่ยเป็นสำหรับคนที่ต้องการเป็นกระสอบ
มีจมูกข้าว
ใช่ไหมฮะเอาไปเป็นกระสอบเยอะๆก็สามารถเอาไปได้ส่วนที่ใครแบบจะซื้อเป็นปลีกๆย่อยๆก็มีแพ็กเกจจิ้งแบบนี้ให้การทำข้าวอินทรีย์เนี่ยทำยากไหมครับคุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึง
อืม อืม
ขั้นตอนแรกก็ไถกบต่อสั่ง
อืม
ไถกบต่อสั่งแล้วก็
ไม่ต้องเผาใช่ไหมเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ไม่ค่ะไม่ ไถกบแล้วก็หว่านปอเทือง
เออหวานปอ
อืม
แล้ว
เถื่องอืม
เวลาดอกออกแล้วก็ไถกบอีก
ตอนนี้พอหลังจากอ้าวเราลงนาละตอนนี้อ่ะ
ก็ไปเอาปุ๋ยไอ้คอกที่ไอ้ปุ๋ยไอ้ไอ้
ที่เราผลิตนะ
ทำอยู่ที่
ปุ๋ยหมักอะนะ
ปุ๋ยหมักอะค่ะ
เรามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักด้วยเอามา
ค่ะ แล้วก็ไปหว่าน
ไปหว่านตอนนั้นต้นข้าวเกิดยัง
กำลังไอ้ปักดำได้อาทิตย์หนึ่งค่ะแล้วก็ดูน้ำให้ละเอียดว่าน้ำแค่ให้ไอ้หยังถ่วมลังตีนอะนะ
เออเฮ้
เออรู้จักไหมหลังตีนน่ะ
เออ
เออหลังเท้าหลังเท้า
เออ
เหมือมันก็ไม่มีไอ้ไอ้พืช
ไม่มีวัชพืช
โอ้
วัชพืช
คือไม่ให้วัชพืชเกิดก็คือให้น้ำท่วมหลังตีน
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องใช้ยา
ค่ะ
เออ
ไม่ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
เนาะคุณแม่หุงข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยใส่น้ำเยอะไหม
อืม
กี่ข้อมือ
เออบางคนอาจจะ
ท่วมหลังมือนี่ค่ะ
ท่วมหลังมือ
เออเอาท่วมหลังมือนะไม่ท่วมหลังตีนแบบตอนทำนะเอออันนั้นตอนเอออันนั้นตอนตอนทำข้าวอันนั้นท่วมหลังตีนแต่ว่าพอหุงเนี่ยท่วมหลังมืออ่า
อย่าเอาตีนเหยียบเข้าไปนะอืม
เออ อย่าสับสนนะฮะ
ได้
ครับผม